สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ Bowe64tarot นะคะ คลิปนี้นะ เราจะมาดูดวงก่อนสิ้นปีนะคะ ดวงก่อนสิ้นปีก็คือเอ่อช่วงระยะเวลา ของครึ่งหลังที่เหลือนะคะ เริ่มจากวันที่คุณเข้ามาดูจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ มาดูว่าดวงของคุณจะเป็นยังไงนะคะ โชคชะตาวาสนาของเราหรือว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะ ผ่านพลังงานไพ่ยิปซีแล้วก็ไพ่ออราเคิลนะคะ ชาวเมษนะคะ ชาวเมษก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง นะ ยี่สิบสอง มีนาถึง ยี่สิบเอ็ด เมษายน รายละเอียดช่วงวันที่ดูได้ใต้คลิปนะคะ อ่า มาดูกัน เดี๋ยวขออนุญาตเปิดไพ่ก่อนแล้วกันนะคะ ชาวเมษ โอ้ เดี๋ยวนะคะ Justice ชาวเมษคุณเป็น Cardinal Sign นะ เป็นต้นธาตุ ราศีต้นธาตุของธาตุไฟนะคะ อืม เก้าคทาสิบคทา Queen of Queen of Wands the World Justice แปดดาบ หกดาบ เก้าเหรียญ แปดเหรียญ ห้าคทา ขอ เสียงกระซิบจากพระพิฆเนศเปิดให้คุณสามใบนะคะ ช่วงหลุบหลัง ดวงดวงก่อนสิ้นปีจะเกิดอะไรขึ้น เราดูล่วงหน้า ได้เปรียบนะคะ ดูล่วงหน้าได้เปรียบนะ อ่า Divine support Divine support Acceptance Slander โอเค ชาวเมษนะคะ เป็นต้นธาตุที่มีความเป็นผู้นำนะคะ มีความเป็นผู้นำสูงมาก แล้วก็มีความใจร้อนมากเช่นกัน ใจร้อนนะคะ กล้าเผชิญหน้า กล้าตัดสินใจนะคะ นี่จะเป็นชาวเมษนะคะ อืม แต่ว่าภาพรวมของคุณนะ ปี ในปี หกสาม ก็ดีนะ อ่า เรามาดูครึ่งหลังของคุณนะคะ มันเหมือนว่าคุณมีการเข้าสู่การได้รับโอกาสใหม่ๆเยอะแยะมากมายนะคะ เกิดขึ้นในช่วง ปีหกสามมานะคะ จนถึงครึ่งหลังนี่แหละนะคะ Energy ของคุณก็เด่นนะ โดยเฉพาะ คือ การเงินนะคะ เดี๋ยวค่อยๆว่ากันไป ขอไพ่เสริม The Temperance นะคะ Devil the Moon ไพ่ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะ ถ้าไม่ เป็นเหมือน ทั่วไปนะคะ ชาวเมษนี่มีโอกาสที่ดีมากนะในเรื่องของการเงินแต่คุณแค่เหนื่อยหน่อยเท่านั้นเองนะคะจะ เหมือนงานเหมือนการเงินของคุณน่ะ ก็ balance ไปกับการงานนะคะแต่การงานเนี่ยมันจะเป็นปีที่ เป็นตำแหน่งที่ดีมากๆนะคะคือการงานของคุณจะมีการพัฒนาไปในระดับที่สูงขึ้นได้รับโอกาสมากมายหลายอย่างนะคะมีการเดินทางมีการโยกย้ายมีการแบกแบกรับภาระหน้าที่ความรับผิดชอบมีการ คือคุณคว้าโอกาสแล้วคุณก็ทำมันแล้วคุณก็เหนื่อยไม่มีใครไม่เหนื่อยนะคะแต่มันเป็นปีที่คุณช่วงครึ่งหลังเนี่ยคุณจะได้รับชื่อเสียงประสบความสำเร็จมีชัยชนะนะคะ เนาะ แล้วก็ ก่อนหน้านี้ชาวเมษน่าจะมีปัญหามานะคะอาจจะออกจากงานเพิ่งเริ่มต้นงานใหม่นะคะ บางคนเยอะแยะมากมายเลยมีแบบ ทั้งออกจากงานออกจากความสัมพันธ์มานะคะแล้วก็อยู่ในช่วงที่ไปมี เกี่ยวกับกฎหมายทนายความอะไรอย่างเงี้ยคุณกำลังต้องการ ความชัดเจนกับชีวิตคุณต้องการคำตอบบางอย่างบางคนอยู่ในเรื่องที่ต้องแบบขึ้นลงขึ้นศาลบางคนอยู่เกี่ยวกับปัญหาเอกสารนะคะแต่คุณจะได้รับความช่วยเหลือความชัดเจนจะเกิดขึ้น คุณจะได้รับความยุติธรรมนะคะกับสิ่งที่คุณกำลังเผชิญอยู่ไม่ว่าสิ่งสิ่งนั้นจะคืออะไรก็ตามนะคะ ทีนี้การเงินอ่ามาดูการเงินกันบ้างนะคะการเงิน การเงินเนี้ยมีการทำมุมของดาวยูเรนัสนะคะและก็ดาวพฤหัสใน ในเรือนการเงินของชาวเมษนะคะเป็นเป็นช่วงเวลาที่ดีเช่นกันในเรื่องของการเงินจะจะมีโอกาสแบบไม่คาดฝันเข้ามานะคะในเรื่องของการงานการขายไอเดียหรือว่าการสร้างทรัพย์สินสะสมทรัพย์สินร่ำรวยแบบฉับพลันแต่ อาจจะเป็นแบบปัญหาค่าใช้จ่ายอย่างฉับพลันด้วยโดยเฉพาะเกี่ยวกับบุตรบริวารนะคะการเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายนะคะเจ้ากรรมนายเวรเก่าก็ยังไม่ยังยังไม่หมดยังไม่สิ้นก็ คิดว่าจะสิ้นไหมภายในปีนี้สิ้นอยู่นะคะคือจะเคลียร์ได้สามารถเคลียร์ได้นะคะคุณจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาดีมากบางคนมีของขลังบางคนมีของแบบของศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวดีมากๆเลยนะคะแล้วก็มันเป็นช่วงที่เราจะปลอดภัยนะคะเราจะสามารถลุล่วงผ่านพ้นทุกสิ่งทุกอย่าง surrender นะคะแต่ว่าเหมือนบางครั้งอ่ะจักรวาลเขาผลักมาให้เรายอมที่จะจำนนในเมื่อที่ วันไหนที่เรายอมจำนนกับสิ่งที่เรามัน มัน มันมาถึงทางตันแล้วนะนะคะ แล้วคุณก็ยอมรับนะคะ ยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้น ยอมรับกับสถานการณ์ ยอมรับกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น แล้ววันวันนั้น แล้วช่วงเวลานั้นคุณจะได้เริ่มต้นใหม่ คุณจะได้โอกาสใหม่ๆ เกิดขึ้นเยอะแยะมากมาย บางคนกำลังละทิ้งอดีตนะคะ ออกจากความสัมพันธ์เก่ามากำลังจะเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่นะคะ บางคนอยู่ในช่วงที่ อกหัก รักสามเศร้ารักซ้อนมานาน กำลังจะเคลียร์พลังงานนี้ความจริง ถูกเปิดเผย บางคนเข้าถึงการหย่าร้างจบรอการเซ็นใบหย่าอะไรอย่างเงี้ย นะสองปีที่ผ่านมาความรักของผู้คุณอาจจะมีปัญหานะคะ เลิกราหรือคนโสดก็เป็นบรรยากาศที่เงียบมานานน่ะ บางคนนะคะ หลายๆท่านอาจจะได้กลับมารักกันนะ คนที่เลิกรากันไป ส่วนคนโสดนะคะ ก็จะได้พบกับคนที่ถูกใจนะคะ ความรักจะเกิดขึ้นอาจจะเป็นที่ทำงานนะคะ หรือว่า อาอาจจะเป็นช่วงที่บางคนนะคบกันมาได้สักพักหนึ่งจะมีการมั่นหมายแต่งงานกันเกิดขึ้นได้ ส่วนความสัมพันธ์ที่คุณออกมาก่อนหน้านี้ที่มันไม่ใช่อ่ะทำยังไงฝืนยังไงมันก็ไม่ใช่ ยิ่งอยู่ยิ่งทุกข์ยิ่งทนยิ่งเจ็บนะ มองว่าคุณจะจบได้ขาดนะคะ ในลักษณะของความสัมพันธ์เนาะ อ่าทีนี้ในเรื่องของ อ่า ในเรื่องของสุขภาพ ชาวราศีเมษนะคะ ส่วนมากจะมีเกี่ยวกับไมเกรนนะคะ แล้วก็ ลมหายทางเดินหายใจนะช่วงหลังๆช่วงปลายปีนะ แล้วก็ การทำงานหนักนะคะสำหรับบางท่านการทำงานหนักนะอืมขอเสริมนิดนึงสำหรับใครที่ยังอยู่ใน comfort zone หรือไม่ค่อยค่าที่จะ open พลังงานใหม่ๆเข้ามาในชีวิตของคุณ คุณจะต้องเริ่มแล้วนะคะ มันเป็นปีที่สิ้นสุดอะไรที่มันแย่ๆมากับเรา คุณอาจจะเข้าสู่การปฏิวัติปฏิรูปนะคะนำมาซึ่งความสำเร็จได้ในอนาคตนะคะ อาจจะ บางคนนะคะมีอุปสรรคนะคะก่อนถึงจะ ถึงจะประสบความสำเร็จหลายท่านอาจจะต้องมีเหตุนะคะให้ออกจากงาน หรือมีปัญหากับผู้ใหญ่หรือคนที่มีอำนาจกว่าเจ้าหน้าที่รัฐ แต่การเปลี่ยนแปลงการปฏิวัติปฏิรูปจะนำพามาซึ่งความสำเร็จนะคะ เข้าสู่ new chapter ใหม่ของชีวิตนะ เพราะว่าเป็น the world ส่วนการเงินนะคะของการเงินที่คุณมีปัญหาอยู่ คุณจะสามารถเคลียร์ได้ แต่ก็ให้ระวังนะคะ ให้ระวังในเรื่องของการใช้เงินออกไปแบบปรับปรับฉับพลันเช่นกันนะคะ การเรียนการศึกษาน้องๆเป็นยังไงบ้าง น้องๆมาถูกทางแล้วนะคะกำลังมี passion ตั้งใจเต็มที่ทุ่มเทมากๆนะคะ แต่สิ่งที่คุณทุ่มเทมันใกล้จะประสบความสำเร็จมันเหนื่อยก็จริงแต่มันสำเร็จนะนะคะ เอาล่ะ ส่วนความสัมพันธ์นะคะ ก็สามารถที่จะจบได้ ส่วนความสัมพันธ์ที่ รักซ้อนรักสามเศร้าเป็นเป็นพลังงานที่มันมีเจ้า The Devil กับ The Moon อยู่ด้วยกันนะคะ แต่มันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะ ในช่วงก่อนสิ้นปีนี้นะคะ บางคนนะคะจักรวาลบอกว่าให้คุณนะคะ พยายามที่จะลดความใจร้อนลงบ้างนะ แล้วก็คุณจะฟรี คุณจะเหมือนเป็นอิสระ ไม่ว่าอะไรก็ตามที่จะดึงจะรั้งคุณไว้นะคะ อยู่ข้างหลัง ความสัมพันธ์งานไม่ดี ความสัมพันธ์ไม่ดี หนี้สินภาระ หรือว่าสุขภาพที่ไม่ดีนะคะ เจ้า Devil เนี่ยเนาะ My intuition guide me to the right decision นะคะ เชื่อในจิตสัมผัสของตัวเองนะคะ เขาจะนำพาคุณให้ไปในถูกทางที่คุณกำลังจะตัดสินใจกำลังจะเลือก บางคนกำลังเลือกกำลังตัดสินใจว่าจะไปทิศทางไหน แต่ตาเรามองไม่เห็น มันหนทางมันมืดมนน่ะ บางคนนะคะ หนทางมืดมน แต่ไม่เป็นไรนะคะ คุณเชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เชื่อมั่นในสิ่งที่คุณมีภายในนะคะ จักรวาล หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณนะคะ support คุณอยู่นะคะ ให้เชื่อมั่นตรงนี้นะ ใครที่กำลังจะละทิ้งอดีตนะคะ คุณจะละทิ้งได้สำเร็จนะคะ แล้วก็ให้ยอมรับกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น พอเวลาจักรวาลเขาเข้ามาพังอะไรที่พังทลายอะไรที่ไม่ใช่ของเรานะคะ เราก็ต้อง surrender ยอมแพ้ยอมจำนน แล้วก็ยอมรับมัน แล้วเขาก็จะส่งสิ่งใหม่เข้ามาในชีวิตเรา เพื่อเป็นการสร้างก่อร่างสร้างตัว หรือแม้แต่ความสัมพันธ์ใหม่ การงานใหม่ ความรัก การเงินอะไรมันก็จะมาพร้อมๆกัน แต่มองว่าครึ่งหลังนะคะ การเงินของคุณจะดีขึ้นมากๆ ถ้าใครที่มีปัญหานะคะ การเงินรุ่งนะคะ ใน ก่อนก่อนสิ้นปี หกสาม นะคะสำหรับชาวเมษนะ โอเค ขอเปิดไพ่ความรักให้คุณนะคะ สามใบ ไพ่ความรัก ว้าย A New Love ค่ะ ยินดีด้วย คุณกำลังจะเจอใครที่หัวใจของคุณอกหักมานะคะ อกหักรักคุด หรือว่ากำลังที่จะ move on คุณจะทำได้สำเร็จนะคะ บางคนจิตใจข้างในมันพังทลายไปแล้วแหละ รอการ รอการเริ่มต้นใหม่นะคะ คุณกำลังจะเข้าสู่พลังงานของการเริ่มต้นใหม่ คนที่เข้ามาจะเป็นธาตุไฟนะคะ ธาตุไฟชาวต่างชาติด้วย แล้วก็มี อืม มีธนูนะคะ ธนูมังกรแล้วก็ มีน อ่ะ อีกสามใบเปิดให้สะใจไปเลย Keep an open mind นะคะ เปิดใจที่จะเรียนรู้โลกกว้าง โลกใบใหม่ ที่กำลังจะเข้ามากับ new chapter ใหม่นะคะ พยายามนะคะ Your soulmate may differ from your usual type is expectation ถ้าคุณไม่เปิดใจนะคะ คุณก็จะไม่เจอความรักครั้งใหม่ บางคนยังติดอยู่ใน comfort zone ไม่กล้า เพราะเจ็บแล้วเจ็บอีกมากับความสัมพันธ์เดิมๆ กำลังจะละทิ้งอดีตนะ ทำใจอยู่ไง เออ แต่บางคนเนี่ยไม่สามารถที่จะไปต่อได้แล้ว แต่ก็ยังทนที่จะคีปให้มันไปต่อกับความสัมพันธ์ที่ คุณคีปไว้ แต่ถ้าใครที่ไม่ได้มีปัญหานะ ก็มองว่าความสัมพันธ์คุณก็เป็นไปได้เรื่อยๆ มีการมั่นหมาย มีการแต่งงานกันเกิดขึ้น คนที่คุณคุยด้วยดิวด้วยในช่วงก่อนสิ้นปี หกสาม น่าจะเป็น past life relationship นะ ใครก็ตาม ที่เข้ามาในช่วงครึ่งหลังนะคะ ก่อนจะสิ้นปีเนี้ย เขาคนนี้จะเป็น past life relationship ของคุณ เอาล่ะ บางคนอาจจะต้องถึงขั้น ถ้าใครที่มีความสัมพันธ์ที่แบบ รอคอยการตัดสิน รอคอยการ เบรก หรือว่าเลิกลาจด ไม่ใช่จดทะเบียน อ่า หย่าร้างนะคะ มี The World เข้ามากับ Judgment เอ้ย Justice แสดงว่ารอคอยการหย่าร้างสิ้นสุดจบกันได้ด้วยดี นะคะ ใครที่แบบว่าอยู่ในช่วงของ โปรเซส การเลิกลากันนะคะ โอเค นี่ก็เป็นพลังงานของชาวลัคนาราศีเมษนะคะ ก่อนสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ นี่คือดวงโดยรวมของคุณนะ ยังไงก็ฝากกด subscribe ไลค์ แชร์ให้หมอโบด้วยนะคะ ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกให้คุณทุกคน ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ